ขับแรงไปหน่อยครับ <laughs> ชีวิตคนโสดครับเที่ยว เดี๋ยวยามเช้าเราจะพามาดูทะเลหมอกนะครับ คุณจะได้รู้ว่าทะเลหมอกสุรินทร์เป็นยังไงครับ อันนี้ก็ทางจะขึ้นเขาด้วยครับ เขาที่เราจะไปชมทะเลหมอกกันนะครับ โอ้ ทางขึ้นสุดยอดครับ ถ้าไม่ใช่วิบาก ขึ้นไม่ได้ครับ กล้องหลุดครับ <laughs> ทางชันครับ นี่ ทุกคนต้องมาดูครับ ว่าชันขนาดไหน ชันจริงๆครับ ไม่ได้โกหก เดี๋ยวขออนุญาต